โอ้ มาดูเลยมาดูเลยค่ะนี่ มาเบิ่งเด้อจ้านี่ พริกเด้อจ้าเพาะจากเม็ดเด้อจ้า แกะเม็ดที่พริกที่ซื้อมากินเด้อจ้าแล้วก็เพาะเนาะ เห็นบ่ค่ะดกดกลูกงามงามค่ะนี่ ไม่ได้ใช้สารเคมีนะคะ ธรรมชาติเด้อจ้านี่ อันนั้นเพาะตั้งแต่ปีที่แล้วจ้าเพราะว่า พริกนี่เป็นอีหยังที่ใช้เวลาเพาะนานนานค่ะถ้าแม่นอยู่ ไอ้ต่างประเทศเนาะจ้ะเพาะตั้งแต่ปีที่แล้วจ้ะแล้วก็ไอ้เอา เคยให้ผลผลิตปีที่แล้ววันนี้ก็เลยเสียดายต้นเนาะ ก็เลยอั่นเก็บต้นเข้าบ้านตอนหน้าหนาวจ้ะพอหน้าร้อนเนาะก็เอาออกมา ใส่ปุ๋ยให้เขาใหม่จ้ะก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยหยังมากมายจ้ะใส่ปุ๋ยขี้ไก่เนาะจ้ะขี้ไก่อัดเม็ดเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็พรวนดินให้เพิ่นนะคะแล้วก็พวกเปลือกไข่เด้อจ้ะเปลือกไข่ที่ว่าเราเฮ็ดกับข้าวบ่ต้องทิ้งนะคะตากไว้แล้วก็พรวนใส่ดินเนาะเป็นแคลเซียมที่ดีมากเลยจ้ะนี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะเพราะว่าคันแม่นเราเพาะปีนี้เนาะ ป่านนี้นะจ๊ะบ่ทันได้ออกลูกขนาดนี้เนาะเพราะว่าคันแม่นเราเก็บต้นเก่าไว้นี่เห็นบ่ค่ะผลผลิตเขาสิทันใจรวดเร็วเด้อจ้ะสิสามารถเก็บไว้ตั้งสามปีเนาะค่ะนี่ อันนี้ก็มีพริกไอ้ พริกอิหยังก่อพริกหยวกบ่จ้ะนี่ กำลังออกค่ะ นี่ มื้อนั้นนะคะเฮ็ดหัก น้องแมวนี่ก็มาเสนอหน้าอีกแล้วค่ะนี่ โอ้ยเนาะ น้องแมวนี่ไปเฮ็ดอิหยังนกนกฮ้อง นี่ ไปเฮ็ดอิหยังรังนกนกฮ้องนี่ก็ได้ค่ะพี่น้อง แมวนี่ก็ติดติดจะไปไสกะ มาเพียมาง่อนอยู่นี่แหละมาไอ้ อ้อนอยู่นี่ละจ้ะ นี่จ้ะเดี๋ยวจ้ะข้อยให้เบิ่งพริกเนาะ พอตอนแรกเนาะตอนในเอาออกมาจากไอ้บ้าน ในบ้านใหม่ๆเนาะช่วงเดือนเมษาเนาะข้อยก็เอาไปไว้ในบ้านปลูกผักก่อนเนาะ วันนี้จ้ะบ้านปลูกผักเริ่มปลูกกะเพราหลายเนาะค่ะปีนี้เพาะกะเพราขึ้นหลายข้อยก็เลยเอาพริกออกมาไว้ข้างนอกค่ะเห็นบ่ค่ะงามงามค่ะพี่น้อง บ่มีแมลงอีหยังรบกวนเลยจ้ะนี่ค่ะ กำลังออกดอกติดดอกจ้ะเพราะว่าพริกนี่ค่ะ ทนอยู่เด้อจ้ะปลูกได้กินได้ผลอีหลีค่ะ คันแม่นใบเพิ่นหลายๆก็พยายามเด็ดใบออกค่ะ นี่ค่ะ พริกขี้หนูเด้อจ้ะนี่ พริกขี้หนูแล้วก็ไอ้สิมีพันธุ์จินดาก็ก็มีเด้อจ้ะ นี่ต้นนี่สิรู้สึกว่าเป็นพันธุ์จินดาจ้ะเพราะว่าเอาเม็ด พริกที่ซื้อมากินพันธุ์จินดาเนาะจ้ะพันธุ์จินดาเพิ่นสิไอ้ สีลงข้างล่างแบบนี้จ้ะพี่น้องอ้าวโทษนะคะ แต่ว่า พริกขี้หนูสวนนะคะที่ว่าข้อยแกะเม็ดเพราะเหมือนเพิ่นกลายพันธุ์จ้ะนี่เหมือนเหมือนคล้ายๆพริกกะเหรี่ยงเลยจ้ะ กำลังออกดอกถ้าเบิ่งดูจ้ะว่าสิเป็นพริกอีหยังเนาะ ใบเพิ่นต่างกันเห็นบ่จ้ะ แต่ว่าถ้าเบิ่งว่าเพิ่นสิออก ผลเป็นจั่งใด แต่ว่าดอกคือน้อยแท้ค่ะพี่น้องพุ่นน่ะ ดอกน้อยๆอันนี้กำลังออกดอกเต็มเลยจ้ะแต่ว่าทันได้ มีผลผลิตให้เห็นเนาะจ้ะ เบิ่งเด้อจ้ะพุ่นนะ พริกค่ะสิเก็บไว้เนาะมีหลายต้นอยู่จ้ะ ต้นนี้ก็ กำลังสิติดดอกจ้ะ กำลังจะติดดอกจ้า พุ่นนะพริกไอ้นี่ค่ะพี่พี่น้อง พริกจินดาเด้อจ้ะพุ่นนะดกดกค่ะพี่น้องพุ่นนะ ออกดอกซ้ายล่ายอยู่จ้ะนะ นี่ละจ้ะ ความสุขเล็กๆน้อยๆของคนไกลบ้านนะจ้ะแล้วก็ปลูกดอกไม้นี่จ้ะรอผึ้งเนาะ ให้ผึ้ง เอาต้นพริกมาไว้ใกล้ๆดอกไม้ที่ว่าผึ้งเขาชอบนะจ๊ะเขาสิซอยผสมเกสรเนาะ ให้ พริกเฮาดกเด้อจ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งในบ้านปลูกผักเนาะค่ะเพราะว่ากะเพราไทยนี่ ต้องเอาไว้ในบ้านปลูกผักเด้อจ้ะ เดี๋ยวเบิ่งค่ะนี่ พริกจินดาค่ะนี่ เพิ่นติดหน่วยแล้วค่ะนี่เพิ่นสิซี้ลงข้างล่างเด้อจ้ะ ใบ เก่าๆนี่เด็ดทิ่มเด้อจ้ะ สิได้แตกยอดใหม่เนาะ แต่ว่าบางคนเพิ่นว่าเพิ่นเด็ดใบพริกเพิ่นก็เอาไปแกงอ่อมเนาะแต่ว่าข้อยบ่ทันเคยลองเด้อจ้ะ นี่จ้ะนี่ก็พริกค่ะ แต่นี่ติดเป็นออกเป็น ดำๆก่อน นี่ค่ะ อุ้ยซื้อเขาแพงเด้อจ้ะพี่น้องพริกนี่ เดี๋ยวมาเบิ่งได้บ้านปลูกผักเลยจ้า ดอกกุหลาบก็กำลังติดดอกค่ะพี่น้อง ดอกใหญ่ๆนี่ค่ะดอก แต่ว่าต้นสูงแฮงค่ะพุ่นนะสูงท่วมหัวละค่ะ สงสัยปีนี้ค่ะแม่นเขาออกดอกแล้วเนาะ ก็ต้องตัดให้เขาสั้นลงจักหน่อยเด้อจ้ะเห็นฝรั่งแนะนำเนาะเขาสิได้แตกเป็นพุ่มเนาะอันนั้นมันสูงโพดค่ะนี่ เห็นบ่คะนี่กำลังตูมๆสุดยอดค่ะพุ่นนะดอกใหญ่ๆค่ะพี่น้อง สีสดงามอีหลี สีแดงออกชมพูม่วงๆค่ะอุ้ยสีถูกใจคัก ไปไปไปเบิ่งในบ้านปลูกผักกันจ้า ผักบุ้งกะ นี่กินได้แล้วจ้ะเดี๋ยวสิเด็ดนะคะเห็นบ่ค่ะปลูกผักบุ้งเนาะบ่ต้องใส่ดินหลายเด้อจ้ะนี่ ใส่อั่นดินบ่ต้องเจาะรูค่ะเพราะว่าผักบุ้งเขาทนน้ำเนาะถึงเฮาสิรดน้ำก็น้ำขังก็บ่ตายเด้อจ้ะนี่ ใส่กล่องพลาสติกใสนี่ค่ะเพราะว่าแสงแดดสิได้ทั่วถึงเนาะเห็นบ่ค่ะใส่ดินแค่นี้ค่ะ แล้วก็เอาเม็ดผักบุ้งแช่น้ำมาหว่านในนี่เห็นบ่ค่ะสูงแล้วค่ะนี่ เดี๋ยวสิบ่ถอนนะคะสิเด็ดไปผัดผักบุ้งไฟแดงเด้อจ้ะ อันนี้ก็ กะเพราค่ะมื้อนั้นค่อยแยกเนาะ นี่ค่ะกะเพราไทยนี่เป็นอีหยังที่ขึ้นยากค่ะเพราะว่าต้นขนาดนี้นะคะมื้อนั้นเนาะข้อยเห็นในในกลุ่มคนไทยเพิ่นเพาะขายเนาะจ้ะสองต้นห้าปอนด์เนาะจ้ะเนาะก็ คิดเป็นเงินไทยก็สามร้อยบาทเนาะสองต้นสองต้นน้อยๆเนี่ยซ้ำนี่แหละค่ะแต่ว่าข้อยก็บ่แปลกใจดอกว่าเป็นหยังเพิ่นจังขายแพงเนาะเพราะว่ากะเพราไทยนี่เป็นอีหยังที่เพาะเพาะยากค่ะใช้เวลานานๆค่ะพี่น้อง นี่เลยจ้ะ นี่กะเพราข้อยเนาะ คุณนะอันนี้ก็ขึ้นหลายแต่ว่าข่อยว่าทันได้แยกเนาะ บ่มีเนื้อที่นำล่ะค่ะในบ้านปลูกผักกะ มีซ้ำนี่นะคะ นี่จ้ะ อันนี้ก็ตะไคร้ค่ะตะไคร้เนาะ ตะไคร้ที่เขาซื้อมากินแล้วก็จะตัด ตัดให้เขาสั่นจักหน่อยแล้วก็แช่น้ำไว้ในบ้านนะจ๊ะเปลี่ยนน้ำทุกสองสามมื้อพอรากเขาออกก็เอามาใส่ดินแบบนี้ค่ะตะไคร้นี่ เคยปลูกเลยกระถางใหญ่ละตายนะจ๊ะเพราะว่า นั่นแหละสงสัยไปหดน้ำหลายคือจังไดหน้าหนาวกับเข้าบ้านเนาะจ้ะ นี่กะเพราค่ะกะเพรา ค่ะ นี่ก็กะเพราค่ะ เด็ดยอดแล้วค่ะเขาเริ่มแตกนะคะนี่ เมื่อนั้นเปลี่ยนดิน อันผู้ใดบ่ทันเคยปลูกกะเพรานะคะคันบ่มีไอเดียเนาะ สิบอกเด้อจ้ะว่า ปลูกกะเพราเมืองหนาวนี่เนาะข่อยลองมาหลายวิธีเลยจ้ะบ่ได้ผลค่ะปีนี้ข่อยเลยลองเอาเม็ดมาห่อกระดาษทิชชู่อันเฮ็ดครัวนะจ๊ะ ชุ่มๆจักหน่อยเนาะพอเพิ่นงอกแล้วห่อไว้ติดใส่กล่องไว้บัดนี้พอเพิ่นงอกแล้วก็เอาแหนบมาค่อยๆหนีบใส่อันกระถางน้อยๆไว้ก่อนจั่งซี้ค่ะแล้วค่อยมาย้ายพอเขาเกิดประมาณส่ำนี่มีใบส่ำนี่ก็เพิ่งมาย้ายกระถางใหญ่ขึ้นมาจักใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะ ผักบุ้งอันกระถางนี่บ่งามเลยจ้ะเป็นใบกูดๆเนาะ ค่ะ นี่ก็กระถางนี่ก็กระชายนะจ๊ะข่อยซื้อกระชายมาจากร้านไทยเนาะ ก็เลยเอา ไอ้หัวเพิ่นน่ะลงฝังไว้ในนี่จ้ะแต่ว่ามื้อนั้นเนาะ อันขุดเบิ่งแล้วเพิ่นเริ่มแตกแล้วค่ะ อันกะกระถินนะจ๊ะกระถิน กระถินริมรั้วบ้านเรานะจ๊ะเนี่ยกระถิน กระถินค่ะ นี่ค่ะ ได้ที่ได้เก็บกินยอดนะคะหน้าหนาวก็สิได้เอาเข้าบ้านคือเก่าละจ้ะ อันนี้ไก่ แมงลักนะจ๊ะ ให้มันขึ้นยากค่ะ แต่ว่าปีนี้หัวละผ้าค่ะ นี่ค่ะ ได้ซ้ำนี่ค่ะพี่น้องจะมันขึ้นยากค่ะแปลกใจอันน้องคนหนึ่งเนาะเป็นหมู่ในเฟซเนาะเพิ่นเคยอันเพาะกะเพราเพาะหัวละผ้าขายเนาะจ้ะ เพิ่นว่าปีนี้กะเพราเพิ่นบ่ขึ้นหัวละผ้าเพิ่นขึ้นงามงามมันเลยบอกกับเพิ่นว่า พี่ขึ้นแต่กะเพราปีนี้หัวละผ้าบ่ขึ้นแล้วยังตกใจว่ากะเพราเป็นอย่างที่เพาะยากหัวละผ้าที่เพาะง่ายกว่าแต่ว่านั่นแหละจ้านี่ สิเบิ่งว่าเพิ่นสิยรอดบ่เนาะจ้าเนาะแต่ว่าข่อยก็เริ่มเพาะใหม่แล้วจ้ะข่อยเอาเม็ดเนาะ เม็ดหัวละผ้าค่ะนี่ มาใส่ในอัน แก้วพลาสติกน้ำเจาะรูเนาะใส่ดิน เห็นบ่ค่ะข่อยก็เอาพลาสติก มาคลุมให้เขาแล้วก็เจาะเอาไม้จิ้มฟันเจาะสักสองสามรูเด้อจ้ะ ปิดนี่พลาสติกเพราะว่าให้ดินเขามีความชื้นเพราะว่าเม็ดกะเพราเขายังบ่ทันงอกนะจ๊ะถ้าแม่นไอ้ดินแห้งเดี๋ยวเม็ดกะเพราเขาสิมางอกให้เนาะจ้ะพอเขาเริ่มงอกเขาค่อยมาเอาพลาสติกออกนะจ๊ะ นั่นก็ต้นเตยค่ะต้นเตยนั่นก็เปลี่ยนดินให้มื้อนั้นเนาะจ้ะ เอาปุ๋ยคอกรองเพิ่นเนาะจ้ะ ต้นไอ้ นี่จ้ะ นั่นจ้ะ ใบเตยค่ะกำลังงามๆจ้ะเปลี่ยนกระถางให้เพิ่น ใส่ปุ๋ยคอกใบเริ่มเขียวขึ้นแล้วค่ะแต่ว่าใบเตยบ่ค่อยชอบแดดจ้าๆปานใดค่ะเอามาลบๆไว้ข้างใต้แบบนี้คันเคยเอาไว้ว่างกับแดดแบบ ร้อนๆนี่ใบเพิ่นสิเหลืองไหม้เลยจ้ะ เหมือนคล้ายๆว่าเฮาปลูกไว้ในบ้านหน้าหนาวนำบ่ค่อยมีแดดอยู่นี่เนาะพอเพิ่นพ้อแดดแล้วเพิ่นรู้สึกว่าสิช็อกจักหน่อยแล้วจ้ะ นี่แหละจ้ะพี่น้อง อืมคิดถึงใช่ไหม เฮ้วิ่งมาเลยวิ่งมาใส่เลย คิดถึงเนี่ย น้องแมวคิดถึงแล้ว <laughs> น้องแมวไปทำอะไรนกเนี่ย ฮะ นกร้องแล้วเนี่ย ไปทำอะไรนกหรือเปล่า เห็นไหม นกร้องใหญ่เลยหนูไปทำอะไรนกหรือเปล่าเนี่ย ไปกินไข่นกหรือเปล่าฮะ ดื้อนะเราเนี่ย นกมันร้องด่าแล้วน่ะ อย่าไปทำนกนะรู้เปล่า หึ ไปทำอะไรนกเปล่า หนูไปทำอะไรลูกนกเปล่าเนี่ยนกร้องแล้วเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม เนี่ยแม่นกกับพ่อนกร้องแล้วเนี่ย ฮะ หนูไปทำอะไรไข่นกหรือเปล่าเนี่ย เนี่ยนกเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ลงมาร้องด่าใหญ่เลยเนี่ย เห็นไหมเห็นไหม นกร้องใหญ่เลย ผัวกับเมียนี่เห็นไหม ร้องใหญ่เลยเห็นไหม หนูไปทำอะไรนกเปล่าเนี่ย นกก็ร้องแมว น้องแมวก็ นั่งมองนก เนี่ยสงสัยไปทำอะไรไข่นกหรือเปล่าไม่รู้ นะ ที่บ้านไม่ได้เลี้ยงแมวนะคะแต่ว่าเขา มาแล้วก็เคยเอาอาหารให้เขากินเขาเลยติดใจมาตลอดเลย เนี่ยดูสิ นกอ่ะ สงสารนกดูสิเนี่ยร้องใหญ่เลย เนี่ย น้องแมวก็นอนร้องอยู่นั่นแหละ เรียกร้องความสนใจนะ ดูทำหน้าดิ <laughs> ดูสินั่น